ลมดีแต่แดดร้อนร้อน แดดคักแดดแน่ อู้แดด ผักกำลังงาม มะเขือกำลังแตก จากหลังจากเป็นเชื้อรา กำลังสิงาม หลังจากเป็นเชื้อรามาหลาย หลายเดือน กำลังจะขึ้น อันนี้ก็ลงใหม่ จักสิรอดบ่รอด นึกว่าแม่นบักเขือเปราะกลายเป็นบักเขือพวง ถอนถิ่มไปมั่งก็มีมันหลายต้นกินบ่ได้ดอก กินบ่เบิดดอก ต้นเดียวก็กินบ่เบิดแล้วบักเขือพวง ดูบักเขือเปราะ ยอดงาม อันนี้ดึงถิ่มกำลังขึ้นบักเขือเปราะแม่นเบิดเลยนี่บ่ฮู้ว่าสิเอาไปปลูกไสบ่มีหม้องปลูกมีแต่เบื่อเบี้ยมันเบิ่งแหน่ นี่ก็โหระพา หลังจากที่เป็นเชื้อรามาดน บัวกำลังสิแตก เป็นเชื้อราคือกันค่ะ บัวนี่เป็นเชื้อรา อยู่ๆก็หาย พอได้แดดแล้วก็หาย ลมดีแต่ว่าแดดร้อน มื้อเช้าเก็บ เก็บดอกไปเบิดแล้วดอกแคเก็บไปแกง แกงใส่ปลามื้อเช้านี้ได้หม้อหนึ่ง เก็บดอกเบิดแล้ว ดอกบ่มีแล้ว มีแต่ดอกน้อยพวมกำลังเป็น แต่ใหญ่เร็วเร็วดอกแคมื้อเดียวอะบานแล้ว ถ้าบ่เก็บก็ร่วง ตัดกิ่งมันยอด ตัดยอดออกเบิดเลย เพราะว่ามันสูงมันเอาบ่ได้เนาะ งาม งามแล้วหลังจากเป็นเชื้อรา อันนี้ก็วอเตอร์เคสบ่มีคนกินค่ะ งามงามหั้นบ่มีคนกิน แต่ก่อนนี่มีทั้งเบิดสามโถ เฮาดินถมถิ่มหมด มันบ่มีคนกินเนาะ เลยเอาไว้โถเดียว แต่โถเดียวนี่ก็บ่มีผู้กิน กินหลายมันก็เบื่อเนาะค่ะ แต่ก่อนซื้อเขากินแพงคือกันเด้อในห้าง เขาเจ้าเฮ็ดเป็นแพ็คเป็นแพ็คขาย เป็นแบบผักสลัดเนาะ เขาเจ้าเฮ็ด ปลูกแล้วเอามาขาย ซุมื้อนี้ปลูกง่ายเนาะ ปลูกกินเองได้ โถนี้เอาฟ้าทะลายโจรไว้บ่ถิ่ม แต่ว่าต้นมันแก่ก็ดึงม้วนลงใส่โถไว้ มีประโยชน์คือกันค่ะ เราเอาไปต้ม ทีละใบสองใบต้มใส่น้ำขิงกิน เพราะว่าแก้เจ็บคอแก้หวัดเนาะ เพิ่นว่าฟ้าทะลายโจรดีกว่าเราไปซื้อแบบแคปซูลกิน เพราะว่ากินแบบแคปซูลมันบ่ค่อยดี สู้เรากินแบบธรรมชาติแบบนี้ดีกว่า กินสดสดดีกว่า บางคนเขาเจ้าก็เด็ดกินใบมันเนาะ เรากินบ่ได้ดอกขม บ่มีที่ดินปลูก บ่มีสนามปลูกเนาะ ก็เลยต้องปลูกแบบนี้แหละ ใส่โถปลูกนี่แหละ อันนี้ก็ใบหยิกใบกูดเบิด แต่ว่าก็มีดอกบานอยู่ ใบผักอีเลิศบ้านเราเนาะ ดึงถิ้มเด้ค่ะ ดึงถิ้ม แต่ว่ามีมันบ่มีคนกินเนาะ มันรก มันงามเร็วนำ บ่ทนดึงถิ้ม ฟ้าใสใสมื้อนี้มีขี้ฝ้าบังนิดหน่อย ชมนาทเริ่มออกดอกหลาย เพราะว่าช่วงนี้ช่วงมีนาเมษาเนาะดอกหลาย ยามมื้อแลงมาหอมกรุ่ม ดอกมัน ดอกชมนาทหอมหอมเลยค่ะ แดด ปลูกกระถินใส่กระถาง ปลูกไว้สองสามต้น ปลูกใส่กระถางไว้ เก็บเรื่อย เก็บให้มันแตกเนาะ บักนาวบ่เป็นหน่วย ตัดกิ่งมันหลายหน่วยมันก็เลยบ่เป็น บ่มีที่ปลูกคือเขาเจ้าก็ปลูกแค่นี้ละ อู้ ลมดี ลมดีดี ลมแรง แต่หั้งแดดร้อน ลมคักลมแน่หั้งแดด เห็นลมแล้วคิดฮอดบ้าน คิดฮอดบ้านยามไถนาฮุดเนาะ ยามไปไร่ไปนาลมแรงแรงจั่งซี้ เห็นแล้วคิดฮอดบ้าน เข้าเมษาแล้วก็ ออกจากเมษาก็ไถฮุดนาเนาะ อยู่บ้านเราเนาะ สมัยก่อนเนาะ เฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะ สงกรานต์แล้วก็เฮ็ดนาลงนาอีกต่อ บ่รู้สิวิวหยังค่ะ เบิ่งบรรยากาศในบ้านนี่ล่ะ นิดนิดหน่อยหน่อยไป